สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อสุพรีมครับ
อ๋อน้องสุพรีมชื่อแปลกมากเลยครับไม่ทราบว่าชื่อน้องนี้ได้มายังไงครับ
คือพ่อผมบอกว่าแม่ผมเป็นคนที่สุดยอดมาก พ่อผมกับแม่ร่วมหุ้นกัน และพ่อผมก็ Supreme Supreme ในภาษาอังกฤษมันแปลว่าจุดสุดยอดหรือไคลแม็กซ์
อ๋อครับน้องสุพรีม
หรือบางอย่างเขาใช้ครีมพาย
วันนี้ อ๋อครับน้องสุพรีมนะครับสุพรีมใช่ไหมครับ
ครับ
สุพรีมครับวันนี้รายการของเรานะครับเปิดประเด็นที่ว่า วัยรุ่นไทยสมัยนี้นะครับคิดยังไงกับ อ๋อสุพรีมอย่าเพิ่งหลับครับสุพรีม
เอออะอะไรนะ
สุตื่นขึ้นมาก่อนสุพรีมครับ
<laughs> ขอโทษทีครับ
สุพรีมครับรายการของพี่นะครับวันนี้จะมีเปิดประเด็นที่เกี่ยวกับว่า วัยรุ่นไทยนะครับคิดยังไงกับการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรครับ
ผมว่านะการมีเพศสัมพันธ์มันคืออะไรอะครับ
อ๋อการมีเพศสัมพันธ์ก็คือการที่ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะครับร่วมรักกันนะครับ
อ๋อ
อ๋อใช่ครับน้องสุพรีมครับใช่ครับครับไม่ต้องครับ
อย่างนี้เหรอครับ อ๋อ
น้องสุพรีมครับครับครับแล้วไม่ทราบว่าน้องสุพรีมน้องเอาน้องสุพรีมครับอย่าเพิ่งหลับครับอย่าเพิ่งหลับ
ฮะฮะอะไรนะ
อย่าเพิ่งหลับครับเดี๋ยวขอพี่สัมภาษณ์แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บเดียวครับ
เอาผมหลับเหรอ พี่ แต่งหน้าก่อนได้ไหม
อ๋อไม่ต้องครับไม่ต้องนี่เป็นรายการสดครับรายการสดครับน้องรายการสด
หน้ามันหมดแล้ว โสดเหรอโสดแล้วแต่งไม่ได้เหรอ
เออครับ อ๋อน้องครับพี่ซื้อเวลานะครับน้องขอรบแล้วน้องสุพรีมครับน้องสุพรีมเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเพศอะไรแบบนี้ไหมครับ
ก็เคยมีบ้างครับ
อ๋อตอนไหนอะครับช่วยช่วย
ปสองปสองครับ
อ๋อปสองครับไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
คือตอนนั้นนะหนูนากับผม
อ๋อหนูนานี่เป็นใครครับหนูนา
หนูนาก็ไม่ใช่หนูนีอะครับ
แล้วหนูนากับหนูนี่เป็นอะไรกันครับ หนูนากับหนูนี่
ไม่รู้ ไม่รู้รู้จะถามผมว่าทำไม
อ๋อครับขอโทษครับแล้วยังไงครับเล่าต่อเลยครับหนูนา
อ๋อวันนั้นผมเดินไปกินข้าวกับหนูนาแล้วผมชวนหนูนาไปเข้าห้องน้ำกับผม
อ๋อ ทำไมครับเพื่อนคนอื่นไม่ว่างเหรอครับ
ครับผมมีเพื่อนแค่หนูนาคนเดียว
อ๋อครับ แล้วได้ยังไงต่อครับ
ผมก็ไปฉี่ในห้องน้ำและให้หนูนารอนอกห้องน้ำ
ครับ ครับ
แล้วผมก็รูดซิปไม่ออก หนูนาผมก็เลยเรียกหนูนาบอกว่าหนูนามาช่วยรูดซิปให้เราหน่อย แล้ว
อ๋อแล้ว
ครับ
ยังไงต่ออะครับ
แล้วหนูนาก็เข้ามาหนูนาก็รูดซิปให้ผม แล้วหลังจากนั้นหนูนาก็
อ๋อ
ทำอะไรแปลกๆที่รถถังของผม
ทำยังไงอะครับทำ
เขาเอามือลูบขึ้นลูบลง
รูปอะไรนะครับ
ลูบขึ้นลูบลงอย่างนี้
รูปอะไรครับ
รถถัง
แล้วตอนนั้นสุพิมพ์รู้สึกยังไงครับ
ผมรู้สึกแปลกๆแล้วอยู่ดีๆรถถังมันก็ใหญ่ขึ้น
เออ
รถถังมันขยาย
รถถังนี่รถถังสุพรีมเหรอครับ
รถถังผมครับ
แล้วรถถังขยายได้เป็นยังไงครับ
อะไรนะฮะ
รถถังขยายแล้วยังไงครับ
มันคันใหญ่ขึ้นนะ
แล้วยังไงต่อครับแล้วต่อแล้ว
แล้วอยู่ดีรถถังมันยิงปืนใหญ่ยิงเป็นชุดเลย
ยิงปืนใหญ่เหรอครับ
ครับ
ยิงปืนใหญ่เหรอครับ
มันยิงออกไม่ใช่เป็นลูกกระสุนมันเป็นอะไรไม่รู้สีขาวๆ
อ๋อแล้วหนูนาว่ายังไงครับ
หนูหน้าก็เละเต็มหน้าไม่รู้อะไรติด
แล้วหนูนาบอกอะไรกับสุพรีมไหมครับ
เขาไม่พูดอะไรแล้วก็เดินออกไปเลย
แล้วสุพรีมก็อยู่อย่างนั้นนะครับ เอาสุพรีมครับสุพรีมอย่าเพิ่งหลับครับใกล้จะจบรายการแล้วครับ
อ๋อครับครับ
แล้วยังมีประสบ
เออพี่แต่งหน้านะ
อ๋อน้องครับรายการสดครับน้อง
เออหน้ามันนะ
เอาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่ต้องอ่ะ
ครับแล้ว
อ๋อโอเค
ยังมีอีกไหมครับประสบการณ์
โอเคจบแล้วไปแล้ว
เอาสุพรีมเขาอย่าเพิ่งไปครับสุพรีมสุพรีมสุพรีม